สวัสดีครับผม ลุงหลอด FC ครับ มื้อนี้มาสรุปผลบั้งไฟช่องสะงำกัมพูชานะครับ วันที่ 28 พฤศจิกายน 2565 ครับ มาเริ่มกันที่บั้งแรกเลยครับผม บั้งที่ 1 กุ้งเจริญทรัพย์นะครับผม 310 คะแนนไม่ผ่านนะครับผม บั้งที่ 2 เด่นนภานะครับ 320 คะแนน หางเสียบแต่ผ่าน มีจาวนำครับผม ราคาบ่สูงครับ บั้งที่ 3 จันดีเบิกฟ้า 350 คะแนนผ่านนะครับผม บั้งที่ 4 หนุ่มมิตซูนะครับผม 150 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 5 เก่งเจริญครับ 380 คะแนนผ่านนะครับผม บั้งที่ 6 ส.ไพศาลครับ 365 คะแนนผ่านนะครับผม บั้งที่ 7 กอดก้อนเมฆนะครับผม <laughs> กอดก้อนฝุ่น 355 คะแนนผ่านนะครับผม บั้งที่ 8 เอเจริญบวกธนพัฒน์นะครับ 335 คะแนน มีจาวมีผ่านนะครับผม ราคาบ่สูงครับ บั้งที่ 9 เขยค้อวังครับ วงเล็บ ส.บุญยืนนะครับผม 340 คะแนนผ่านนะครับผม บั้งที่ 10 แอดเทวดา สุดยอดมากๆ ครับ ฟอร์มดีเหลือเกิน มื้อวานก็ผ่าน มื้อนี้ก็ผ่าน ทำเวลาได้ 390 คะแนน ผ่านทุกราคาครับ บั้งที่ 11 ฟ้าประจักษ์นะครับ 200 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 12 ดาวดวงใหม่ 395 คะแนน ผ่านทุกราคาครับ บั้งที่ 13 โชคประเสริฐนะครับผม เพิ่นว่าราคา 78 เท่านั้นเองนะครับ ก็เลยผ่าน ทำเวลาได้ 320 ผ่านนะครับ ราคาต่ำๆ ราคาต่ำมันก็เลยผ่านนะครับ บั้งที่ 14 น้องกัปตัน บวกเสี่ยถานะครับ 240 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ